เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Rise of Eros นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Turn Based RPG เนาะแล้วก็เป็น 18 บวกด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาแนะนำเกมนะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง แล้วก็ดาวน์โหลดตัวเกมนี้ว่ามันทำยังไงนะครับ ผมจะแนะนำทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะ เนื่องจากว่ามีคนสอบถามมาบนแฟนเพจแบบเยอะมากๆนะครับ จนผมตอบไม่ทันน่ะ ก็เลยเอามาทำคลิปแนะนำเลยละกันนะครับ รวมถึงผมจะแนะนำวิธีการรี ID ของเกมนี้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเกมนะ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ลิงก์ตัวเว็บไซต์เนี่ยผมจะเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ใช้ iOS ก็ไปโหลดของ iOS เลยเนี่ยเห็นปะมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วน Android ก็โหลดของ Android นะครับ เมื่อเรากดติ๊กเข้าไป มันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ APK นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ APK มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของ Android ก่อนนะครับ ส่วน iOS เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำช่วงท้ายๆนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับการติดตั้งนะครับ ผมจะแนะนำในโปรแกรมจำลองนะ ซึ่งเป็นโปรแกรม Nox นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน64 บิตนะ แล้วก็ตัว Android เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเกมเขาจะให้เราติดตั้งในเวอร์ชัน9 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เล่นตัวเกมนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น LD Player หรือว่า BlueStacks นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ผมต้องเป็น 64 บิต แล้วก็เวอร์ชัน9 ขึ้นไปนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดตัวเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะอยู่ในส่วนของดาวน์โหลดเนาะ ถ้าเกิดเป็นในโทรศัพท์ Android นะครับ ให้เรากดเข้ามาดูตรงไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปเพื่อทำการติดตั้งได้เลยนะครับ คือมันไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกนะครับ ในส่วนของโปรแกรมจำลองแล้วก็ในโทรศัพท์มือถือนะครับผมอ่ะโอเค ส่วนโปรแกรมจำลองนะครับ กดเข้ามาที่ APK นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์นะครับที่เราดาวน์โหลดมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้นะครับเนี่ยผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็กดทำการ Open ทีนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันทำการติดตั้งนะครับ ทีนี้เราก็รอมันแป๊บหนึ่งนี่ฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้จะเป็นการติดตั้งนะครับ คือในส่วนของ Android เนี่ยจะติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็น่าจะมีคนถามว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ลง store ใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าเกมมันเป็นแนวแบบ 18 บวกจ๋าๆเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะขออนุญาตในส่วนของทาง store แบบจริงๆไม่ได้นะครับ มันก็เลยแบบว่ามาทำการให้โหลดผ่านหน้าเว็บไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะณตอนนี้ก็ติดตั้งตัวเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ย มันค่อนข้างที่จะติดตั้งง่ายกว่า iOS เยอะนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า iOS เนี่ยมันติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ในส่วนของตรงนี้ก่อนว่ามันเข้าเล่นได้จริงไหมนะครับก็กดติ๊กเข้าไปเลยนะ นี่ครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมเล่นได้แน่นอนนะครับผมถ้าทำตามที่ผมบอกนะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจะต้องเป็น Android 9 เท่านั้นนะครับผมนี่ตัวเกมก็โหลดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับว่าเนี่ยมันเข้ามาได้ในตัวเกมแล้วเรียบร้อยประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการติดตั้งในส่วนของตัว Android นะครับจะเป็นประมาณนี้ก็กด Press to Start เข้าไปมันก็จะสามารถเข้าไปเล่นตัวเกมได้แล้วนะครับแต่ว่าผมจะไม่พาเข้าไปดูนะเพราะว่า มัน 18 บวกเลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย 18 บวกทันทีนะครับ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ iOS ละกัน มาต่อกันที่ระบบ iOS กันบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บตัวเกมเช่นกันนะ อันนี้ผมกดเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าเว็บตัวเกมมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็คือให้เรากดเยสไปนะครับผมเรียบร้อยอ่ะแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ให้เรามากดที่ iOS นะครับ นี่ฮะ มันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับผม ก็ให้เราเลือกที่อันแรกเลยนะครับผม กดเลือกเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับปุ๊บ นี่มันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม พอมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ว่าเว็บไซต์นี้พยายามดาวน์โหลดโปรไฟล์การกำหนดค่า คุณต้องการอนุญาตหรือไม่ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่าอนุญาตนะครับ แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นมันจะบอกว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วตรวจสอบโปรไฟล์ในแอปการตั้งค่าของคุณนะครับก็กดปิดนะครับผม แล้วก็กดอนุญาตอีกทีนึงนะครับเนี่ยมันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ สังเกตว่าไอตัวไฟล์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ โปรไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเห็นไหมเนี่ยชื่อเกมนะครับ Rise of eros นะครับผมก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ กดคลิกเข้าไปทีนึงเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าติดตั้งนะครับ ผมก็กดไปนี่ แล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งโอเค ใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ มันจะบอกว่าติดตั้งโปรไฟล์ แล้วก็กดติดตั้งครับ เรียบร้อย รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันจะทำการเด้งมาที่หน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรากดคำว่าอนุญาตนะครับ แล้วก็กดปิดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดอนุญาตอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรากดติ๊กเข้ามานะครับ แล้วก็กดติดตั้งอีกรอบนะครับใส่รหัสเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยบางคนมันอาจจะง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันต้องกดแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นมันจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้แทนนะครับก็ให้เราทำการกดติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บแล้วก็กดเชื่อถือไป เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เนี่ยมันจะทำการดาวน์โหลดให้เราเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับเนี่ยเห็นปะ แล้วก็กดติดตั้งครับ รอสักครู่นะครับเนี่ยมันจะนับถอยหลังเนาะแล้วก็รอให้มันนับถอยหลังไปนะครับถ้าเกิดว่ามันดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะมันก็จะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมกลับไปที่แดชบอร์ดเพื่อดูนะครับก็ให้เรากดออกมานะครับเพื่อที่จะมาดูนะครับหน้าเมนูเห็นไหมฮะมันกำลังดาวน์โหลดตัวเกมอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันทำการดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะกดเข้าเกมให้ดูว่ามันเข้าได้จริงๆหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับลองกดเข้าไปดูนะว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับผมกดเข้าไปเลยนี่รอมันโหลดสักครู่นะฮะ มาแล้วครับผมนี่ไง เข้าได้ครับผมเข้าได้เลย นี่ครับโอเคอย่างเจ๋งนะครับนี่ ก็ทำการดาวน์โหลดไปนะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยถือว่าเข้าได้แบบสบายๆเลยนะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วครับเข้ามาด้านหน้าตัวเกมแล้วนะครับก็กด Click to Start เข้าไปได้เลยนะครับผมมันก็จะทำการแบบว่าเนี่ยครับให้เราทำการสมัครนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนผมจะเลือกเป็นQuest Login ตรงนี้นะครับก็กดไปนี่มันก็จะพาเราเข้าไปอีกหน้าหนึ่งแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของแต่ละคนนะกดอนุญาตไปก่อนนะครับโอเคนี่ครับ การดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 1.7 กิกนะครับผมนี่ก็ให้ตัวเกมมันดาวน์โหลดไปนะครับเรียบร้อย ทีนี้มันจะตัดฉากมาที่หน้า 18 บวกแล้วนะครับเข้ามาฉากนี้คือ 18 บวกเลยนะดังนั้นเนี่ยผมจะไม่พาดูนะครับ โอเคตัดเลยก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการติดตั้งทั้ง Android แล้วก็ iOS เนาะใครที่ทำตามผมนะครับรับรองว่าติดตั้งได้แน่ๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปแล้วกันนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรี ID กันบ้างนะครับว่ามันรียังไงต้องบอกก่อนว่า iOS เนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันรียังไงนะครับแต่ว่า Android เนี่ยผมรู้วิธีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะต่อมาเรามาดูวิธีในส่วนของการรี ID กันนะครับว่ามันรียังไงนะครับซึ่งผมจะแนะนำให้โหลดในส่วนของแอปที่ชื่อว่า EX Explorer ตรงนี้มานะครับผมจริงๆเนี่ยมันสามารถเข้าไปที่ Setting ของโทรศัพท์แต่ละเครื่องได้นะเพียงแต่ว่าผมอยากให้เห็นภาพเหมือนกันนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยในส่วนของตัวไฟล์นะครับตรง Setting มันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ดังนั้นโหลดไฟล์ EX Explorer มานะครับจะได้เห็นภาพเหมือนกันเนาะก็ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ก่อนนะครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ รอมันโหลดสักครู่นะครับมันจะได้หน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะนี่แหละครับกดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกตรงที่ Android นะครับคืออันนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็มาเลือกที่ Data นะครับโอเคพอเลือก Data เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลื่อนหาคำว่า Pink Core นะครับเลื่อนๆไป Pink Core อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะPink Core นี่ไง pinkcore.hero นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้มาที่ขีด3ขีดอันนี้นะครับกดติ๊กขึ้นมาแล้วก็มาเลือกคำว่า rename นะครับ ต่อมาให้เราทำการเปลี่ยนชื่อครับก็คือใส่อะไรไปก็ได้ครับตรงชื่อด้านหลังเนี่ยนะครับอย่างเช่นผมจะใส่เป็นเลข5เข้าไปนะครับแล้วก็กด rename นะครับทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยมันเป็นการ rename แล้วนะครับเมื่อทำการ rename เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามาเลือกที่ตรงนี้กดค้างนะครับแล้วมาเลือกที่ App Info อันนี้นะครับกดเข้าไป มันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับซึ่งในส่วนของหน้านี้นะก็ให้เราเข้ามาทำการเลือกอันนี้ครับนี่เลยนะ แล้วก็กดเคลียร์ โอเคกดเคลียร์ให้หมดนะครับเป็นการเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะครับผมต่อมาให้เรากลับมาที่หน้า EX Explorer อีกครั้งหนึ่งนะครับกดเข้าไปแล้วก็เข้าไปทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เหมือนเดิมนะครับผมเข้ามาที่นี่เหมือนเดิมนะครับโอเคหลังจากนั้นก็เลือกที่ Android นะครับเลือกที่ Data แล้วก็มาเลือกไฟล์เมื่อกี้นะครับ Pink Core ที่เราเปลี่ยนในส่วนของตัวชื่อไปเนาะนะครับผมอยู่ไหนวะ นี่ไงแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับเอาเลข5ออกไปนะครับผมปึ๊บโอเคแล้วก็กด rename เหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยทีนี้ก็กดออกไปนะครับเราลองกดตัวเกมเข้าไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เลเวลผมจะอยู่ที่เลเวล4นะในส่วนของตัวละครนะครับเกมนี้อันนี้คือผมรีหมดแล้วนะครับมันก็จะให้เราสมัครใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บหนึ่งนี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อึบอึบอึบมาแล้วนี่ไง ถ้าเกิดมันให้เราสมัครใหม่เลยก็คือหมายความว่า ตัวเกมเนี่ยนะครับมันรีเรียบร้อยแล้วนะครับลองกด Press to Start เข้าไปดูนะ นี่ฮะ นี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้คือเราสามารถที่จะทำการสมัครใหม่ได้เลยครับเนี่ยกดเลือกเอานะครับว่าจะเข้าอันไหนเดี๋ยวผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับลองเข้าไปดูนะครับมันก็จะเป็นการแบบว่าเข้าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ฉากแรกเลยนะครับที่มันมีในส่วนของฉาก18บวกเข้ามานั่นเองนะครับผม ลองมาโหลดให้เต็มนะฮะ ทีนี้มันก็จะตัดฉากเข้ามาเห็นไหมนี่ครับเป็นฉาก18บวกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคผมจะตัดออกไปนะครับไม่ให้ดูนะฮะก็ถือว่าเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับในส่วนของวิธีการติดตั้งดาวน์โหลดแล้วก็วิธี re-ID นะครับครบจบในคลิปเดียวเนาะสามารถไปดูแล้วก็ทำตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็พิมพ์มาเลยนะครับใต้คลิปละกันนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม